สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะนำความรู้นะจากเนื้อหาในเรื่อง Proof without word นะหรือ Proof with word ที่นะบันทึกคลิปมาหลายตอนละนะ นำมาช่วยในการนะออกข้อสอบนะออกข้อสอบอินทิเกรตโดยไม่อินทิเกรต ในภาพนี้ก็มาทบทวนกันนิดนึงก่อนนะ เส้นโค้งสีแดงนะเป็นฟังก์ชัน one to one นะ y เท่ากับ fx นะพอเป็นฟังก์ชัน one to one บนช่วง ปิด 0 ถึง a นะ ส่งจาก 0 ถึง a ไปยัง 0 ถึง b เนื่องจากเป็นฟังก์ชัน one to one ก็ต้องมี inverse function นะ x เท่ากับ f inverse y นะส่งกลับจากช่วงปิด 0b มายัง 0a ฟังก์ชัน one to one ลักษณะนี้เนี่ยหลักสูตรนักเรียนม.ปลายนะ หรือหลักสูตรแคลคูลัสมีเยอะมากเนี่ย ฟังก์ชัน e ยกกำลัง x เป็นฟังก์ชัน one to one โดเมนจำนวนจริงทั้งหมด นะ ฟังก์ชัน sin นะก็เป็นฟังก์ชัน one to one ในช่วง 0 ถึงพายส่วน 2 ก็ได้นะ ฟังก์ชัน cos x ก็เป็นฟังก์ชัน one to one บนช่วง 0 ถึงพายส่วน 2 ก็ได้ เพราะฉะนั้น 0 ถึง a นะเราก็เลือกได้ตามความเหมาะสมนะ ส่วนฟังก์ชัน one to one นี้มีเยอะมากนะ sin cos tan e กำลัง x log x เนี่ยเลือกโดเมนให้เหมาะสมเนี่ย สี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ยสังเกตดูนะ0ถึง a 0ถึง b พื้นที่รวมพื้นที่ก็เป็น a คูณ b พื้นที่สีเขียวนะ ความรู้ของนักเรียนม.ปลายบอกว่าอินทิเกรตนะ fx dx บนช่วง 0 ถึง a ก็จะได้พื้นที่สีเขียว พื้นที่สีฟ้านะก็คืออินทิเกรตนะ มองเป็นตัวแปร dy นะ พอมองตัวแปรเป็น dy นะความยาวหรือความสูงจาก แกน y มาแตะเส้นสีแดงก็คือค่าฟังก์ชันนะ x เท่ากับ f inverse y เพราะฉะนั้นพื้นที่สีฟ้า ก็เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึง b f inverse y dy แต่โดยการเปลี่ยนตัวแปรนะจะอินทิเกรตเป็นตัวแปร y หรือตัวแปร x ก็เลยมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นพื้นที่สีฟ้าก็เลยเขียน 2 แบบนะเขียนได้ 2 แบบ พื้นที่สีฟ้าบวกกับพื้นที่สีเขียวมีค่าเป็น a คูณ b เราจะนำความรู้แบบนี้เนี่ยนะ มา ทำโจทย์ข้อสอบกันนะสำหรับนักเรียนม.ปลายนะข้อสอบแบบอินทิเกรตโดยไม่ต้องอินทิเกรตเนี่ย กำหนดให้ a เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึงพายส่วน 2 cos กำลัง 2x dx นะ b เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึงพายส่วน 2 sin กำลัง 2x dx ตัวเลือกใดต่อไปนี้ถูกต้องนะถ้าถามว่า a มีค่าเท่าไหร่ b มีค่าเท่าไหร่นะต้องถือว่าเกินหลักสูตรนักเรียนม.ปลายนะ แต่ถ้าในวิชาแคลคูลัสนะ ถามได้ a มีค่าเท่าไหร่ b มีค่าเท่าไหร่เติมคำในช่องว่างก็ได้นะถ้าหลักสูตรวิชาแคลคูลัสสำหรับนิสิตปีหนึ่ง นะแต่ถ้านักเรียนม.ปลายนะ คำถามแบบนี้ถามได้นะ ตัวเลือก1 a เท่ากับ b นะตัวเลือก2 a บวก b เท่ากับพายส่วน6นะตัวเลือก3ตัวเลือก4นะเป็นตัวเลือกแบบนี้ได้ นะคำถามนี้นะแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคำอธิบายโดยละเอียดในคลิปหมายเลข657นะ proof with word proof without word เนี่ยนะ อินทิเกรตโดยไม่อินทิเกรต เส้นโค้งสีแดง y เท่ากับ sin กำลัง2 x แต่เรามีเอกลักษณ์ตรีโกณว่าเนี่ย sin กำลัง2บวก cos กำลัง2มีค่าเท่ากับ1นี่เห็นไหมนี่คือเส้น1นะเพราะฉะนั้นถ้ายืนบนแกน x ขึ้นมาตัวนี้ sin กำลัง2แต่ถ้ายืนบนเส้นตรงนี้นะลงมาที่สีแดงเนี่ย นะมันก็คือ cos กำลัง2เพราะรวมกันเป็น1เนี่ย คำอธิบายโดยละเอียดนะก็ไปดูในคลิป หมายเลข651อีกครั้งหนึ่งนะ พื้นที่สีเขียวกับพื้นที่สีฟ้า มีค่าเท่ากัน นะ นิสิตปี1อินทิเกรตออกมาก็ได้นะเรียนเทคนิคอินทิเกรตแล้วได้พายส่วน4แต่ว่า นะ นักเรียนม.ปลายนะใช้เหตุผล เอกลักษณ์ตรีโกณนะไซน์กำลัง2บวก cos กำลัง2มีค่าเป็น1นะก็สามารถยืนยันได้ว่าพื้นที่สีเขียวกับพื้นที่สีฟ้า มีค่าเท่ากันนะ นอกจากมีค่าเท่ากันแล้วเนี่ยนะถ้าบวกกันก็มีค่าเป็น พายส่วน2นะในที่นี้ก็ดูตัวเลือก a กับ b มีค่าเท่ากัน นะ ตอบตัวเลือก1 กำหนดให้ a เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึงพายส่วน 2 sin x dx นะ b เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึง 1 arc sin x dx นิสิตปี 1 เรียนวิชาแคลคูลัสนะ เรียนเรื่องเทคนิคอินทิเกรตแล้วเนี่ยก็จะทำได้ว่านะอินทิเกรต arc sin นะ โดยหลักสูตรก็ต้องใช้ by part นะแต่ถ้าสำหรับนักเรียนม.ปลายนะถ้าถามว่า a มีค่าเท่าไหร่ b มีค่าเท่าไหร่ ถือว่าเกินหลักสูตรนะ แต่ถ้าใช้นะ proof with word proof without word นะที่บันทึกคลิปไว้ให้ดูนั้นนะ สามารถตอบคำถามนี้ได้ นะ ตอบคำถามแล้วก็ยังไม่เกินหลักสูตรนักเรียนม.ปลายนะ เส้นโค้งสีแดง y เท่ากับ sin x นะเป็นฟังก์ชัน one to one นะบนช่วง 0 ถึงพายส่วน2นะ ส่งจาก 0 ถึงพายส่วน 2 ไปยัง 0 ถึง 1 ก็มี inverse function นะ x เท่ากับ arc sin y พื้นที่สีเขียวนะ อินทิเกรตจาก 0 ถึงพายส่วน 2 sin x dx พื้นที่สีฟ้าเนี่ยอินทิเกรตจาก 0 ถึง 1นะ มองแบบนี้นะ arc sin x dx ความหมายแท้จริงมันก็คือนะมองเป็น arc sin y dy ก็ได้นะตรงกับพื้นที่สีฟ้าตัวนี้ มาดูตัวเลือกกันนะ a เท่ากับ b ไม่จริงหรอกเพราะว่าอันนี้เป็นเส้นโค้งนะถ้าเป็นเส้นทะแยงมุมเดี๋ยวนะถึงจะเท่ากัน นะ แต่ว่า a บวก b เป็น 1 a บวก b เป็นพายส่วน 2 หรือ a บวก b เป็นพายก็ใช้เหตุผลเลขาคณิตกัน พื้นที่สีเขียวพื้นที่สีฟ้ารวมกันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม พื้นที่สี่เหลี่ยมอันนี้นะกว้างพายส่วน2นะสูง 1 คำตอบคือตัวเลือก 3 ต่อไปตัวอย่างที่3นะ a เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึงพายส่วน 2 cos x dx b เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึง 1 arc cos x dx นะ นิสิตปี 1 เรียนวิชาแคลคูลัสนะหลังจากเรียนเรื่องเทคนิคอินทิเกรตแล้วเนี่ยก็สามารถตอบว่า b มีค่าเท่าไหร่ได้นะ แต่ถ้านักเรียนม.ปลายนะ มาใช้นะเหตุผลเลขาคณิตกัน เส้นโค้งสีแดงนะ y เท่ากับ cos x นะบนช่วง 0 ถึงพายส่วน 2 มี inverse function แน่นอนนะก็คือ x เท่ากับ arc cos y นะเพราะฉะนั้นพื้นที่สีเขียวนะ อินทิเกรตจาก 0 ถึงพายส่วน 2 cos x dx ได้พื้นที่สีเขียวนะ แต่ถ้ามองนะแนวนี้นะ dy นะ ความสูงก็ยืนจากแกน y มาที่เส้นสีแดงนะ ก็เป็นอินทิเกรตนะ 0ถึง1 arc cos y dy เนี่ยอินทิเกรตจาก0ถึง1 arc cos y dy จะเปลี่ยนเป็น x ก็ได้นะมีค่าเท่ากันในแง่ของการเปลี่ยนตัวแปรนะ ก็แปลว่านะ a ก็พื้นที่สีเขียว b ก็พื้นที่สีเขียวนะ a เท่ากับ b ตอบตัวเลือก1นะ นิสิตปี1นะลองอินทิเกรตดูก็ได้นะ a ก็1 b ก็1นะมีค่าเท่ากับ1ทั้งคู่ กำหนดให้ a เท่ากับนะอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน4 tan x dx b เท่ากับอินทิเกรตจาก0ถึง1 arc tan x dx นะ คำถามแบบนี้เนี่ยนะ ถ้าอยากให้ง่ายลงสำหรับนักเรียนม.ปลาย ก็แถมรูปภาพให้นะแถมกราฟให้ นะใจดีมากๆก็แรงเงาให้ด้วยนะ เขียนกราฟและนะเส้นโค้งสีแดง y เท่ากับ tan x บนช่วง0ถึงพายส่วน4นะ ฟังก์ชัน one to one ก็มี inverse inverse ก็ x เท่ากับ arc tan y เนี่ย พื้นที่สีเขียวนะอินทิเกรตนะ tan x dx x เปลี่ยนค่าจาก0ถึงพายส่วน4เพราะฉะนั้น a ก็คือพื้นที่สีเขียว นะ บนแกน y นะถ้าเราบอกอินทิเกรตเขียนเป็นว่านะ dy นะความสูงจากแกน y มาเส้นสีแดงก็คือ arc tan y เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเขียนเป็นอินทิเกรตนะพื้นที่สีฟ้าเลยนะเขียนเป็นอินทิเกรต0ถึง1 arc tan y dy ก็ได้นะหรือจะเขียนเป็นอินทิเกรตจาก0ถึง1 arc tan x dx ก็ได้ มันเราก็มาดูตัวเลือกกันนะ a เท่ากับ b ไม่จริงหรอกเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เส้นตรงนะ ถ้าเป็นเส้นทแยงมุมอ่ะพื้นที่เท่ากันแต่ไม่จริงละก็ตัวเลือก1เนี่ย ตัวเลือก3นะ a บวก b มีค่าเท่ากับพายส่วน4เหตุผลคือพื้นที่สีฟ้ากับพื้นที่สีเขียว รวมกันนะเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมนะพื้นที่สี่เหลี่ยมก็พายส่วน4คูณ1นะ ตอบตัวเลือก3ละ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับนะ นิสิตปี1เรียนวิชาแคลคูลัสนะ ถ้าถามว่า b มีค่าเท่าไหร่ก็อินทิเกรต arc tan อินทิเกรต arc tan ก็ต้องใช้เทคนิคอินทิเกรตนะ ถ้าอินทิเกรต tan เฉยๆก็สูตรธรรมดานะ อินทิเกรต arc tan ต้องใช้ เทคนิคอินทิเกรต นะ ตัวอย่างที่5นะ a เท่ากับอินทิเกรตจาก1ถึง e log x dx b เท่ากับอินทิเกรตจาก0ถึง1 e กำลัง x dx นะหรือจะเขียนนะอินทิเกรตจาก0ถึง1 e กำลัง y dy ก็ได้นะ ครูผู้สอนก็เลือกได้ตามความเหมาะสมนะ คำถามนี้นะมั่นใจได้เลยเกินหลักสูตรนักเรียนม.6 นักเรียนม.ปลายนะ ถามไม่ได้เติมคำในช่องว่างก็ไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นตัวเลือกถามได้นะ a เท่ากับ b ถูกหรือผิด a บวก b เท่ากับ 1 ถูกหรือผิดนะ ครูผู้สอนใจดีขึ้นมานิดหนึ่งก็แถมกราฟให้นะ เส้นโค้งสีแดง y เท่ากับ log x นะ log 1 เป็น 0 log e เป็น1นะก็เกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะกว้าง e สูง 1 พื้นที่สี่เหลี่ยมนี้ก็ e คูณ 1 อินทิเกรตจาก 1 ถึง e log x dx ก็คือพื้นที่สีเขียว มองทางด้านนี้นะ แกน y นะครั้งแรกอาจจะมองว่าอินทิเกรตจาก 0 ถึง 1นะ e กำลัง y dy ก็นะหรือจะมองเป็นอินทิเกรตจาก 0 ถึง 1 e กำลัง x dx ถูกทั้งคู่ เนี่ย เพราะฉะนั้นภาพนี้เห็นชัดเจนแล้วพื้นที่สีฟ้ามากกว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ย แต่ตัวเลือกที่มีให้เลือกนะ a เท่ากับ b ไม่จริงละนะ บวกกันเป็นอะไรนะบวกกันก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะพื้นที่สี่เหลี่ยม บวกกันก็เป็น e นะ a มีค่าเท่าไหร่ a มีค่าเป็น 1 b มีค่าเท่าไหร่นะอินทิเกรต e กำลัง x ลบ1 e กำลัง 1นะก็คือ 2.718 นั่นแหละนะ คำถามคล้ายกันนะ ปรับเปลี่ยนตัวเลือกได้นะใจดีขึ้นมาหน่อยก็แถมรูปภาพให้ใจดีมากๆก็แรงเงาให้ด้วยนะ a เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึง 1 e กำลัง x dx นะเส้นสีแดงคือ y เท่ากับ e กำลัง x อินทิเกรตจาก 0 ถึง 1นะ e กำลัง x dx ก็คือพื้นที่สีเขียว อินทิเกรตจาก 1 ถึง e นะ log x dx นะหรือจะเขียนเป็น log y dy ก็ได้ก็คือพื้นที่สีฟ้า a มากกว่า b นะไม่ได้อินทิเกรตจริงนะดูพื้นที่เฉยๆอะนะถ้าอินทิเกรตจริงก็เห็นแล้วล่ะนะในกรอบนี้นะ ดูแค่พื้นที่นะพื้นที่สีฟ้าน้อยกว่าพื้นที่ สีเขียวนะ a มากกว่า b ก็เป็นจริงนะ a บวก b รวมกันเป็น e มันตัวเลือก 2 3 และ 4 ก็ ไม่ถูกต้อง กำหนดให้ a เท่ากับนะ หมายคำว่าอินทิเกรตโดยไม่อินทิเกรตก็คือนะ เขียนกราฟเป็นนะรู้ความหมายว่าอินทิเกรตคือพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งกับแกน x นะแล้วก็ประยุกต์ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งกับแกน y ก็สามารถตอบคำถามข้อนี้ได้นะ อันนี้ก็ เกี่ยวโยงไปที่นะ วงรีด้วยนะ ถ้า f(x) มีสูตรแบบนี้ก็คือส่วนหนึ่งของวงรีนะ หรือถ้ากลัวนักเรียนลืมนะก็วาดรูปให้ดู A เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึง 4 3 square root 1ลบ x กำลัง2ส่วน16 พอเราให้ตัวนี้เป็นตัว y นะ y เท่ากับ นะ3คูณ square root 1ลบ x กำลัง2ส่วน16 จัดรูปแล้วเนี่ยนะมันก็คือสมการวงรี x กำลัง2ส่วน16 บวก y กำลัง2ส่วน9เท่ากับ1นะแต่คิดใน quadrant ที่ 1 เพราะฉะนั้นอินทิเกรตจาก 0 ถึง 4นะ3คูณ square root 1ลบ x กำลัง2ส่วน16 dx ก็คือพื้นที่สีเขียว แต่ถ้ามองทางด้านนี้นะอินทิเกรตจาก 0 ถึง 3นะ4นะ square root 1ลบ y กำลัง2ส่วน9 dy มันก็คือพื้นที่เดียวกันนะแต่ว่าโจทย์นี้ใช้ตัวแปร x เท่านั้น นะ a และ b มีค่าเท่ากัน นะตัวเลือก 1 ก็ผิดตัวเลือก 2 ก็ผิด นะหรือตัวเลือก 3 กับตัวเลือก4นะ พื้นที่วงรีเต็มรูปนะ ab คูณพายหมายถึง ab ไม่ใช่ ab ตัวนี้นะหมายถึงว่า สมการวงรีนะ ครึ่งแกน a คือ 4 ครึ่งแกนโทคือ 3 นะคำว่า ab ของวงรีก็คือครึ่งแกน a ครึ่งแกนโท พื้นที่วงรีก็ นะ4 3 12 พายนะ12 พายหารด้วย 4 ก็เหลือ 3 พายนะแต่โจทย์ถามว่า a บวก b มีค่าเท่าไหร่ คำตอบก็ต้องเป็น 6 พาย นะ ข้อนี้นะอินทิเกรตจริงนะ ก็ต้องใช้เทคนิคอินทิเกรตนะในวิชาแคลคูลัสของนิสิตปี 1นะ ก็ต้องเป็นนะเทคนิคอินทิเกรตนะ ถึงจะอินทิเกรต square root นะ1ลบ x กำลัง2ส่วน16 ได้ ตัวอย่างที่ 8 กำหนดให้ a เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึง pi absolute sin x dx b เท่ากับอินทิเกรตจาก 0 ถึง pi absolute cos x dx นะถ้าถามว่า a มีค่าเท่าไหร่ b มีค่าเท่าไหร่นะก็ถือว่าเกินหลักสูตรนักเรียนม.ปลาย นะแต่ถ้าถามเป็นตัวเลือกในลักษณะนี้เนี่ยนะ สามารถใช้เหตุผลนะเกี่ยวกับกราฟมาช่วยในการหาคำตอบได้นะ เส้นโค้งสีแดงนะกราฟของ sin y เท่ากับ sin x นะเป็นลูกคลื่นนะ sin 0เป็น0นะ sin พายส่วน2เป็น 1 แล้วก็วกมาที่ 0 กราฟของ cos นะ y เท่ากับ cos x เป็นลูกคลื่นกราฟเส้นสีดำตัวนี้นะ เรามีเอกลักษณ์ตรีโกณอันหนึ่งก็คือ sin พายส่วน2ลบ x เท่ากับ cos x นะก็แปลว่านะถ้าเลื่อนไปนะ เส้นสีดำเลื่อนมาซ้อนทับตัวนี้เนี่ยนะก็จะพบว่า ซ้อนทับกันได้พอดีด้วยเอกลักษณ์ตรีโกณตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาพื้นที่นะระหว่างนะ y เท่ากับ cos x บนช่วง0ถึงพายส่วน2มันก็จะมีค่าเท่ากับนะพื้นที่ของพื้นที่สีเขียวครึ่งซีกตัวนี้นะจากพายส่วน2ถึงพาย นะด้วยเอกลักษณ์ตรีโกณตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้านะถามว่า a มีค่าเท่าไหร่ a ก็คือพื้นที่สีเขียวอันนี้ ถัดไป b มีค่าเท่าไหร่นะ b ก็มีค่าเท่ากับพื้นที่สีเขียวนี้ด้วยนะเพราะเกิดจากนะเอกลักษณ์ตรีโกณตัวเนี้ยนะ sin พายส่วน2ลบ x เท่ากับ cos x กราฟสี เส้นสีแดง นะกับกราฟของเส้นสีดำมันจะเลื่อนไปซ้อนทับกันพอดีนะ แล้วก็พื้นที่สีฟ้าตัวนี้พื้นที่สีเขียวตัวนี้ มีค่าเท่ากันนะ ถึงแม้มาอีกท่อนหนึ่งมาอยู่ใต้แกน x นะแต่พอคิดเป็น absolute มันก็เท่ากับพื้นที่สีฟ้าอันนี้ นะเพราะฉะนั้นโดยใช้นะ กราฟนะ y เท่ากับ sin x y เท่ากับ cos x และใช้เอกลักษณ์ตรีโกณอีกหนึ่งตัวนะ sin พายส่วน2ลบ x เท่ากับ cos x ก็สรุปได้ว่า a และ b มีค่าเท่ากันนะ ถ้าเป็นนิสิตปีหนึ่งเรียนวิชาแคลคูลัสตรงไปตรงมา ถามว่า a มีค่าเท่าไหร่เลยเนี่ยก็ตอบได้เลย2นะ b มีค่าเท่าไหร่ตอบได้เลย2นะ แต่ถ้านะนักเรียนม.ปลายก็ต้องใช้เหตุผลนะฟังก์ชันตรีโกณนะอันที่ 1 พื้นที่ระหว่างเส้นโค้งคือการอินทิเกรตนะอันที่2นะไซน์และ cos นะมันเกิดจากการเลื่อนนะคำว่าเลื่อนในที่นี้คือเอกลักษณ์ตรีโกณ ไซน์พายส่วน2ลบ x เท่ากับ cos x นะ งั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ a เท่ากับ b นะ ในคลิปนี้นะก็แนะนำคำถามแคลคูลัสนะ อินทิเกรตโดยไม่อินทิเกรตนะ ครูผู้สอนก็นำไปประยุกต์ใช้งานได้นะ สนใจสาระน่ารู้ในแนวคณิตศาสตร์แบบนี้นะก็ติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ